สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออก สี่ เจ็ด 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 เก้า สี่ เจ็ด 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 เก้า เลขสามตัวบนออก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เลขสองตัวบนออก เจ็ด เก้า เลขสองตัวล่างออก เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนครับเลขห้าตัวออก สี่ เจ็ด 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 เก้า สี่ เจ็ด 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 เก้า เลขสามตัวบนออก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า เลขสองตัวบนออก เจ็ด เก้า เลขสองตัวล่างออก เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม ขอทุกท่านโชคดีนะครับ